มาครับมื้อนี้เพื่อนซีพามาเฮ็ด สเต็กเนื้อเสือนะครับเนี่ย เนื้อเสือติดมันนะครับเนี่ย กำลังเลือดกำลังออกฉ่ำๆนะครับ เฮ็ดบ่ยากนะครับสเต็กนี่บ่มีหยังหลาย มีแต่เกลือเท่านั้นนะครับ เหลืองแล้วครับเนี่ยเหลืองสวยเลยนี่ครับเลือดออกมาฉ่ำๆนะครับนี่ กลับด้านนะครับนี่ นี่ได้แล้วครับนี่ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยเลือด ฉ่ำออกมาเลยครับนี่ หมักเกลือไว้สี่ชั่วโมงนะครับเด้อ จะได้เนื้อเสือแบบนี้เลยนะครับเด้อ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูก็คือ สันคอหมูนะครับ สเต็กสันคอหมูครับ เป็นสองเซตเลยครับมื้อนี้ พร้อมทำน้ำจิ้มเลยครับ ชิบสุกหลายนะครับเด้อนี่ได้แล้วครับ มาวันนี้สีผ้าจัดใส่จานครับสวยๆฉ่ำอย่างนี้เลยครับ เนื้อเสือ สเต็กเนื้อเสือติดมัน เราจะไปย่าง สันคอต่อครับอันนี้เนื้อสันคอสองเมนู ต่อครับ อันนี้วิธีหมักเกลือกับคาร์เนชั่นไว้นะครับเด้อ เป็นเวลาสี่ชั่วโมงนะครับ ใส่ใส่กระทะร้อนๆนะครับ พอดีของการใส่กระทะคือมันกุ้มได้นะครับ ดาดได้เลย ได้เนื้อหวานๆ คือสวยนะครับนี่ได้ครับ กลับด้านครับ สวยงามเลยครับ สวยเลย พร้อมเสิร์ฟ ใส่จาน ใส่คาร์เนชั่นตัวนี้แหละครับ ตัวที่เฮาหมักเฮ็ด ตัวที่เฮาใส่หมักเฮ็ด หมักเนื้อนี่แหละครับ เอาไปทำเป็นน้ำซอสนะครับ น้ำซอสสเต็ก ซอสมะเขือเทศนะครับ ซอสมะเขือเทศลงไปเลย ง่ายๆครับผู้ใด เฮ็ดกินอยู่บ้านได้เบิดทุกคนครับเมนูแบบนี้ ซอสฝาเขียว ผงปรุงรส นะเรียบร้อย พร้อมราดเลยครับนำไปราดเลย นี่ ราดฉ่ำๆเลยครับ